إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับช่วงที่สองกับกับยาตีมรับอรุณครับ ฟัจรุลอิสลามฟัจรุลคอยรครับรุ่งอรุณแห่งความดีรุ่งอรุณแห่งอิสลามนะครับวันนี้ขอบคุณอัลลอฮ์ให้มากเลยนะครับที่เราได้มีโอกาสได้รับฮิดายะห์ทางนำอัตตอฟีกวัลฮิดายะห์ที่ อัลลอฮ์ได้ทรงให้นั่นคืออิสลามเป็นของขวัญชิ้น สำคัญ เป็นของขวัญชิ้นงามที่สุดในโลกนี้ที่บ่าวนั้นได้รับจากอัลลอฮ์ด้วยกับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ทรงกรุณาพี่น้องครับเราไม่ได้ขอเลย นะครับเราไม่ได้ขอเลยนะแต่ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์แหละที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้กับเรานั่นก็คืออัลอิสลาม ให้รู้จักพระองค์ได้เรียนรู้จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและแน่นอนครับวะลาตะมูตุนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมุนอย่าตายนะ อย่าตายจนกว่าที่จะเป็นมุสลิมที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์เสียก่อน พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับในเช้าวันนี้ผมหรือใครก็ตามบางทีเราดูไลน์ดูเฟซเยอะมากนะครับดูไลน์แล้วก็ดูเฟซวันนี้เรื่องอะไรนะในข่าวสารสังคมข่าวสารบ้านเมืองข่าวสารต่างประเทศเราอาจจะรู้หมดผมหรือใครอาจจะรู้เพราะว่าให้ความสนใจมากมายโดยประมาณนั้นอันนั้นก็ไม่ว่ากันพี่น้องครับสิ่งที่เราอาจจะเคยบางทีบางเรื่องเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่เกิดฟิตนะห์กัน นะครับเรื่องที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับหัวใจเลย ไม่ได้เกิดประโยชน์ที่จะทำให้อิหม่านนั้นเพิ่มพูนขึ้นมา ไม่ได้เกิดประโยชน์บางครั้งก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกแต่มีใจที่โน้มเอียงไปสู่หนึ่งใดไปแล้วครับกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดไปแล้วหรือสิ่งที่มันหนักหนาสากันก็คือบางครั้ง เรื่องที่เกิดฟิตนะห์กันหลายเรื่องนะครับพี่น้องครับ บางทีก็ลืมตัวเองไปบ้าง นะครับบางเรื่องเนี่ยพี่น้องครับการตัดสินนะอัลลอฮ์ ใครจะเป็นอะไรยังไงต้องห่วงครอบครัวของตัวเองห่วงตัวเองบางเรื่องนะครับเพราะเราไม่ได้ถูกทำให้ไม่ได้เป็นผู้ที่เป็นกอดี คูดอตไม่ได้เป็น ผู้ที่จะตัดสินใครว่าใครเว้นแต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มาจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะเราสุนนะของท่านนบีเราก็ไม่เราเราเราก็พึงระวังเราก็ไม่ทำในสิ่งนั้นด้วยกับตัวของเราแต่คนอื่นเราก็มีความรู้สึกเป็นห่วงนะครับมีความรู้สึกเป็นห่วงเขามีความรู้สึกที่ปรารถนาแต่บางครั้งการตักเตือนการบอกนะครับมันก็อาจจะเป็นการคือบางเรื่องเนี่ยเราไปตัดสินซะแล้วว่าคนนี้ผิด การเยาะเย้ยดูถูกเหยียดหยาม ถามว่า ต้องห่วงตัวเองแล้วครับว่าจะมีโอกาสได้กล่าวกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หรือเปล่าถ้าหัวใจมุ่งหวังกับการที่จะพิจารณาดูถูกเหยียดหยามซึ่งกันและกันในเรื่องของศาสนาในเรื่องของอะไรต่อมีอะไรก็ตามพี่น้องครับหัวใจที่คุ้นชินลิ้นที่คุ้นชินเหล่านี้ มินอิยาซุบิลละห์พี่น้องครับขอดุอาต่อเราว่า ถ้าหากว่าสิ้นสุดของลมสุดท้าย ถ้าหัวใจที่คุ้นชินลิ้นที่คุ้นชินกับการนึกถึงภาษาแห่งอีหม่านภาษาแห่งศรัทธาอินชาอัลลอฮ์พระองค์จะทรงให้บ่าวของพระองค์นั้นกล่าวกะลิมะห์ได้และอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก่อนตาย คือบางครั้งเนี่ยถ้าหัวใจที่นึกถึงอย่างอื่นแม้กระทั่งญาติอยู่ใกล้ตัวสามีภรรยาครับอยู่ใกล้ตัวสอนนะครับกล่าวซี่ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์บางทีก็กล่าวไม่ได้อันนี้พูดเตือนตัวผู้พูดเองด้วยเช่นกันแหละครับเพราะอะไรเพราะบางทีลิ้นผูกพันกับการเยาะเย้ยถากถางดูถูกดูหมิ่นดูแคลน พี่น้องลองสังเกตครับหัวใจของเราลิ้นของใครเนี่ยเวลาที่ ผูกพันกับสิ่งใดเวลาตกใจสุดขีดเนี่ย กระทันหันเนี่ยสิ่งนั้นมันจะแสดงออกมาด้วยกับคำพูดด้วยกับความนึกคิดถ้าหากว่าหัวใจผูกพันกับกะลิมะห์ หัวใจผูกพันอยู่กับการรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์พระองค์จะทรงให้ภาษาอิหม่านเนี่ย เราอาจเราสามารถที่จะกล่าวได้อินชาอัลลอฮ์นั่นดังนั้นแหละครับพี่น้องที่รักของเราครับฉะนั้นอย่างที่นำเรียนว่าคุ้นชินกับไลน์คุ้นชินกับอะไรก็ไม่ว่ากันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าก็มองภาพรวมๆครับว่าเรารู้หมดเลยนะครับเรื่องต่างประเทศเป็นอย่างไรคนนี้คดโกงกันอย่างไรคนนั้นทั้งๆที่เรื่องเหล่านี้บางทีอย่างที่นำเรียนมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราใครผิดใครถูกก็ยังไม่รู้นะครับฝุ่นยังตลบอยู่เลยแต่สิ่งที่สำคัญว่าบ่าวของเราจะมีโอกาสกล่าวกะลิมะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก่อนตายหรือเปล่านี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆครับบางเรื่องมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครกับใครเลย สิ่งที่ต้องระวังก็คือต้องระวังบัญชีอามันของตัวเองครับเพราะวันนั้นอย่างที่นำเรียนง่ายๆว่าตะกร้าใครตะกร้ามันครับ วันนั้นวันที่อยู่ณพระองค์ครับขาจะไม่ถูกให้ขยับ จะไม่มีโอกาสได้ขยับเลยแต่หากว่ายังไม่ถูกตัดสินครับบัญชีความดีความชั่วนั้นยังไม่ถูกชำระสะสางเสียก่อนฉะนั้นทำอย่างไร เพราะนั้นครับให้เกิดความคุ้นชินวันนี้เราอาจจะเนี่ยนะครับเรียนรู้เรื่องราวแต่ลองวันนี้ลองดูสิครับว่าอัลฮัมดุลิลละห์อ่านอันฟัตอ่านซูเราะห์อ่านอัลกุรอานนะครับมันจะเป็นการดีกว่าไหมกับหนึ่งนาทีประมาณว่าหนึ่งนาทีอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ได้ตั้งห้าหรือหกครั้ง ห้าถึงหก การทบทวนนะครับครั้งอ่านหนึ่งหน้าของสิบห้าบรรทัดของอัลกุรอานในหนึ่งหน้าประมาณสิบห้าบรรทัดเนี่ยอ่านดังนี้ดีกว่าใช่ไหม อ่านแล้วก็เราก็จะได้ผลบุญได้คุณค่าได้เรียนรู้ภาษาอีหม่านเราจะได้คุ้นชินโดยประมาณนั้นพี่น้องครับมาดูเรื่องราวของท่านนบีซินะครับผมนำเรียนกับพี่น้องถึงอัลลอฮ์ได้ทรงให้เกียรติท่านนบีได้พูดถึง ก่อนหน้าเขานำเรียนไปแล้วนะครับในบาบุลดุอาฟาอุลมุสลิมีน วัลฟุกรอนะครับวัลคอมิลีนนะครับความประเสริฐของมุสลิมที่อ่อนแอผู้ที่ยากจนผู้ที่ไม่มีชื่อเสียงใครก็ไม่อยากคบหาใครๆก็เบือนหน้าหนีใครก็มองด้วยกับหางตาที่เหยียดหยามแต่ ถ้าหากว่า เราจะพูดตรงนี้แล้วพี่น้องครับ นนบีบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยนะครับให้คนที่ยากจนขัดสนที่ไม่ลืมอัลลอฮ์เนี่ยเข้าสวรรค์ก่อนนะแต่คนที่ร่ำรวยนะครับที่มีอิสลามมีหัวใจที่เป็นคนที่เมตตาผู้คนนะครับเป็นคนที่ใจดีใจบุญก็อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับพี่น้องครับท่านนบีพูดอย่างนี้ว่า สวรรค์กับนรกเนี่ยเขาเถียงกันเขาโต้โต้ตอบกันแล้วคือที่ท่านนบีได้ยกตัวอย่างนี่คำพูดของใคร คำพูดของท่านนบีนะครับ ในหนังสือนะของอิหม่ามมุสลิมเราะห์มะตุลลอฮ์ได้รวบรวมไว้ครับหาอ่านได้นะครับหะดีษเลขที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบหก ที่ถูกบันทึกไว้นะครับจากซอฮาบะห์ของท่านนบีนะครับเป็นผู้ที่รายงานนะครับก็บอกจากท่านนบีนะครับว่าว่าอันอบีซาอิดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันอันินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล อะฮตะญับบินญันนะตุวันนารุฟะกอละตินนาร์ฟินญันฟิน ฟินญับบารูนะวันมุวันมุชริวันมุตะกับบิรูนฟะกอละตินญันนะ ฟีดุอาฟาดุอาฟาอุนนาสมาซากินุฮุมฟะกอดัลลอฮุบัยนะฮุมาอันนะกินญันนะเราะห์มะตี อัลลอฮ์ท่านนบีบอกอย่างนี้ครับว่า สวรรค์และนรกเขาได้มุคอซามะกันนะครับโต้ตอบกันนะครับมุคอซามะคือการโต้ตอบกันนั่นแหละครับ คือเล่าสู่กันฟังทั้งสองทั้งสวรรค์และนรกที่ท่านนบีได้เล่าให้บรรดาซอฮาบะห์ฟังว่าเขาก็โต้ตอบกันกลุ่มใดจะได้เข้ามาอยู่ในส่วนของทั้งสองนั่นก็คืออันนาร์วันจันนะเขาก็คุยกันโดยประมาณนั้นนะครับบรรดาผู้ที่กลุ่มใดจะเข้ามาอยู่ในนั้นนรกเขากล่าวว่าอันนาร์ก็ บรรดาผู้ที่บังคับขู่เข็นบอกว่าใครก็ตามนรกบอกว่าใครก็ตามที่เป็นผู้ที่บรรดาผู้ที่บังคับขู่เข็นผู้คนนะครับและก็นี่หนึ่งนะครับหนึ่งจำพวกพวกที่สองก็คือบรรดาผู้ที่อวดโตอวดใหญ่มุตะกับบิรูนคนที่เย่อหยิ่งยะโสโอหังมุตะกับบิร จะต้องเข้ามาอยู่ในนรกถ้าจะมาอยู่ในชั้นเนี่ยนะ อยู่กับอยู่ในนรกนะครับสวรรค์ก็จะบอกว่าอย่างไรเช่นกันสวรรค์ก็จะบอกกับนรกว่าบรรดาผู้ที่อ่อนแอบรรดาผู้ที่ขัดสนก็จะได้เข้ามาอยู่ในสวรรค์ แต่ณวันนั้นอัลลอฮ์จะทรงตัดสินนะครับคือจะแจ้งให้ทราบถึงจุดประสงค์ของพระองค์ว่าแท้จริงเจ้านั้นคือสวรรค์เป็นความเมตตาเราะห์มะตีเป็นความเมตตาของฉัน ข้าจะเอ็นดูเมตตาผู้ที่เขาประสงค์ผู้ที่เข้าประสงค์ให้ได้เข้าไปอยู่ในเจ้าหมายความว่าไปอยู่ในสวรรค์ ข้าจะเอ็นดูเมตตาผู้ที่เข้าไปอยู่ในสวรรค์ไปอยู่ในเจ้าและแท้จริงนั้นนรก เจ้าคือนรกนั้น คือจะเป็นการลงโทษทรมานของข้าข้าจะลงโทษทรมานผู้ที่ข้าประสงค์ ให้ได้เข้าไปอยู่ในเจ้าและทั้งสวรรค์และนรกข้าจะให้มีผู้ที่เข้าไปอยู่จนเต็มทั้งสวรรค์และนรกพี่น้องที่รักขอแล้วครับฮะดีษเนี้ยนะครับน่าสนใจ มันอยู่ที่มนุษย์แล้วหรอครับมันอยู่ที่บาของเราว่าเขาจะเลือกอะไร เขาจะเป็นคนหนึ่งไหมที่นรกโต้เถียงหรือโต้ตอบกับสวรรค์ว่าฉันใครก็ตามที่มุตะกับบิรูนคนที่เขายะโสเอาหวังคนที่เขาขู่เข็นบังคับผู้คน คนเหล่านี้ จะมาอยู่นะฉัน หรือสวรรค์บอกว่าใครที่เอ็นดูเมตตาใครที่เขาเป็นความอ่อนน้อมถ่อมตนคนมาซากินฟุกเราะวันมาซากินเหล่านี้จะอยู่กับฉัน อยู่ที่พี่น้องครับมนุษย์เนี่ยอัลลอฮ์ให้แตกต่างกับสัตว์ สัตว์ที่เดินครับไม่สง่าผ่าเผยอะไรเลยใช่ไหมครับอัลลอฮ์ให้มนุษย์เดินตรงๆด้วยกับสองเท้าที่มีความแตกต่างกับสัตว์ลองนึกภาพว่า ถ้าเป็นมนุษย์หรือเป็นคนที่ปีนป่ายตามต้นไม้เนี่ยพี่น้องครับมันจะเป็นอะไรมันจะไม่มีความสง่าเลยนะ มันจะดู ไม่ดูไม่สง่าไม่ผ่าเผยอ่ะ แต่อัลลอฮ์เมตตาให้มนุษย์นะครับเดินบนแผ่นดินของอัลลอฮ์อย่างผู้ที่มีความ ความอ่อนน้อมถ่อมตนฉะนั้นอัลลอฮ์ให้ ความแตกต่างในเรื่องของสรีระของเราเนี่ยให้แตกต่างกับสัตว์เพราะสัตว์ไม่ต้องถูกสอบสวนอะไรอยู่แล้ว นะครับสัตว์เขาไม่ต้องถูกสอบสวนเขากินเขานอนเขา อยู่ในปศุสัตว์เขาอยู่ในทุ่งเขาเขาเขาแทะเล็มหญ้า ของเขาเป็นอาหารของเขาลองเราไปกินอย่างสัตว์ได้ไหมไม่ได้นะครับกินฟางอย่างเงี้ยนะครับแต่อัลลอฮ์เมตตาให้เราได้ทานอาหารได้กินจากอัลอามนะครับต่างๆจากจาก ที่อัลลอฮ์ได้ส่งให้ นะครับว่าเราลุกมาหรือไม่จะเป็นคำหนึ่งของอาหารก็อัลฮัมแล้วขอบคุณอัลลอฮ์ ฉะนั้นพี่น้องครับแต่อัลลอฮ์จะทรงเอาผิด อัลลอฮ์จะทรง นะครับให้เขานั้นนะครับเอาโทษเขาด้วยกับเอาโทษเราเอาโทษด้วยกับอะไรครับสมองสติปัญญาอัลอักล สติปัญญา การพินิจพิจารณาอัฟลายตะซักกะรูนไม่ใคร่ควรไม่พินิจพิจารณามันอยู่ที่เราแล้ว ว่าจะเป็นชาวหนึ่งชาวใด นะครับฉะนั้นพี่น้องครับ ปรารถนาที่จะไม่ให้เป็นคนหนึ่งที่นรกบอกมาอยู่กับฉันเถอะเพราะเจ้านั้นเป็นคนที่มุตะกับบิรูนคนที่ฝ่าฝืนคนที่ยะโสโอหัง สวรรค์บอกมาอยู่กับฉันเถอะเพราะท่านนั้นเป็นมัสซากีนวัลฟูการอนะครับอัลลอฮ์บอกเราะห์มะตีด้วยกับความเมตตาของฉันเจ้าเข้าไปรับคนเหล่านี้เปิดประตูกว้างๆนะครับให้กับผู้ที่ฟุกรอคนมัสซากีนคนที่เขานั้นรำลึกถึงฉันอยู่เสมอส่วนประตูนรกก็เปิดกว้างเช่นกันครับบอกว่ามาอยู่กับฉันเถอะโอ้บรรดาผู้ที่ยะโสโอหัง บรรดาผู้ที่อวดตัว บรรดาผู้ที่ทำไหล่สูงสูงหรือมีไหล่สูงสูงด้วยกับลาภยศสรรเสริญเกียรติยศแล้วก็ลืมไม่ดูแล ไม่ให้ความเมตตากับมนุษย์เลยก็อยู่ที่สติปัญญาที่แตกต่างกับสัตว์ว่า คำว่าสัตว์คงจะไม่เป็นคำที่ดูถูกเหยียดหยามนะครับเป็นความแตกต่างนั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็อยู่ที่จะตัดสินใจอย่างไรก่อนที่วิญญาณจะออกจากร่าง พี่น้องครับเวลาที่มุตะกับบิรูนเนี่ยนะครับทำอะไร ยะโสโอหังเนี่ยคิดคิดคิดลบไปหมดแหละนะครับแล้วจะทำอย่างไรเล่านะครับในขณะที่เฮือกสุดท้ายของชีวิตที่ถึงแม้จะมีคนสอนถึงแม้จะมีตัวเองก็บอกไม่สามารถจะเอื้อนเอ่ยได้ นะครับและยังไม่นับถึงว่าวันที่ ในช่วงที่กลับไปสู่อัลลอฮ์แล้วเนี่ยนะครับมุงกัรนะวันนากิรนะครับอยู่ขวาซ้ายที่มาถาม มารบปุกามันดีดุกามันนบียุกาไม่สามารถจะตอบได้เพราะว่าอยู่ขณะที่อยู่เป็นมนุษย์เนี่ยพรากเพียรพยายามแต่เรื่องของการมุตะกับบิรูนคนพูดเป็นการยะโสโอหังไม่ให้โอกาสไม่ให้ไม่ไม่มีความเมตตากับคนยากจนขัดสนเลยโดยประมาณนั้นพี่น้องครับ หะดีษนี้น่าสนใจนะครับคำอธิบายน่าสนใจว่าการบังคับผู้คนนะครับอธิบายนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปสู่สิ่งที่ได้รับจากหะดีษนี้พี่น้องครับ การบังคับขู่เข็นผู้คน ด้วยกับอำนาจของเขานะครับ การทำตัวอวดใหญ่อวดโตนะครับฉันนี่แจ๋วแล้วแหละฉันเนี่ยคนเนี่ยนะครับบังคับขู่เข็นอวดใหญ่อวดโตล้ำเลิกบุญคุณว่าเจ้าคนนี้ถ้าไม่ได้ฉันเดี๋ยวนี้ก็จนไปแล้ว เพราะคนนี้แหละที่เขามีวันนี้เพราะฉันเนี่ย เพราะฉันที่ช่วยเหลือเขา แล้วก็การที่ใครคนใดคนหนึ่งช่วยเหลือคนคนหนึ่งถ้าหากว่าเขาไปล้ำเลิก ภาษาไทยเราเรียกว่าการ ถมน้ำลายใส่หน้าตัวเองอะมันน่า มันมันสวยงามไหมล่ะมันไม่สวยงามนะครับ อ๋อคนเนี้ยเดี๋ยวนี้ยิงพยองหรือนู่นมันเขาเนี่ยเดี๋ยวนี้เจอกันไม่ทักเลยก็แล้วแต่เขาเราให้ไปแล้วอ่ะ คนนี้ดูสิฉันให้มันไปแต่มันก็ไม่ได้รำลึกนึกถึงฉันอะไรประมาณนั้นนะครับล้ำเลิกเขาพูดกับเขาในสิ่งที่ไม่ดี พี่น้องครับอย่าเป็นดังนั้นเลยนะพี่น้องครับเป็นเรื่องที่บ่าวของอัลเลาะห์ทั้งหลายไม่น่าจะปฏิบัติต่อกันเลยนะครับใครก็ตามถ้าหากว่าเขาได้ทำกระทำดังกล่าวเท่ากับเขาละเมิดขอบเขตของอัลเลาะห์ ดังนั้นครับเขาจะต้องถูกทำโทษในนรกอันนี้ไม่ใช่แจกนรกนะครับไม่ใช่ แจกกันแต่ว่าจาก เนื้อบทของหะดีษน่าสนใจสำหรับการนอบน้อมนะครับคนที่นอบน้อมคนที่มีความ ตะวัดตัวนะครับตะวัดตัวคนตะดอคนตะวัดตัวเนี่ยนะครับ ไม่เย่อหยิ่ง นะครับ นับเป็นลักษณะของผู้ศรัทธาเพราะเขาเกรงอะไรเขาเกรงกลัวอัลลอฮ์เขาไม่เย่อหยิ่งเขาไม่เป็นคนที่ อวดใหญ่อวดโตถึงแม้เขาจะเป็นคนร่ำรวยก็ตามคนที่มีชื่อเสียงก็ตาม คนที่มีทรัพย์สินเงินทองมากมายแต่เขาเป็นคนที่ไม่เย่อหยิ่งไม่จองหองอัลฮัมดุลิลละห์เขาก็จะอยู่ในจำพวกของคนที่ อยู่ที่อัลลอฮ์จะทรงเมตตานะครับนับเป็นลักษณะของผู้ศรัทธานะครับเพราะว่าอะไรอย่างที่นำเรียนว่าเขานั้นเกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละอายถ้าหากจะละเมิดขอบเขตคำสั่งของพระองค์เขาจึงจะ ได้เข้าสวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนท่านอุมัรอิบนุคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันนะครับเป็นคุณพ่อของท่านหญิงซอฟียะห์นะครับเกียรติยศของดุนยานี้วัดกันด้วยทรัพย์สินเกียรติยศของดุนยาเนี่ยส่วนมากแล้วเขาจะวัดกันที่ทรัพย์สินแต่เกียรติในวันอาคิเราะห์วัดกันที่การงานนี่คือคำกล่าวของท่านอุมัรอิบนุคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอัน คุณพ่อของหญิงซอฟียะห์เป็นพ่อตาของท่านนบีด้วยนะเป็นคอลิฟะห์ท่านที่สองนะครับปกป้องดูแลท่านนบีอยู่เสมอ ใครกระทำการงานอันเป็นงานของสวรรค์เขาจะได้รับสวรรค์ตอบแทนใครทำงานเป็นงานของชาวนรกแน่นอนอันนัต นรกก็จะเป็นเขาอันนี้ขอดุอาต่ออัลเลาะห์อย่าให้เป็นดังขออย่าให้เป็นดังนั้นเลยนะครับพี่น้องครับ ข้อคิดต่อมาก็คืออย่าได้เข้าใจผิดว่าคนอ่อนแอที่หะดีษกล่าวนั้นเป็นคนที่น่ารังเกียจไม่น่าไม่ทำการงานใดๆแต่พวกเขาคือผู้ที่จริงต่อการงานในหน้าที่ของทุกอย่าง นะครับแล้วก็ไม่ได้โอ้อวดนะครับคนจนที่ติดดิน คนที่ต่อให้ตะโกนก็แทบจะไม่มีใครได้ยินแต่เขา รำลึกนึกถึงอัลลอฮ์อยู่เสมอ คนที่เขาวิริยะอุตสาหะบากบั่นถึงแม้ว่าจะมีน้อย เขาจะขยันหมั่นเพียรในอาชีพการงานของเขาเพราะเขารู้ว่า อาหารการกินของเขากัสบินฮาลาลินกัสบุนวะฮาลาลุนนะครับการงานที่ดีอามันอามัลุนซอลิฮุนการงานที่ดีถึงแม้จะเป็นคนจน แต่เขาก็ขอบคุณอัลลอฮ์ เขาจะไม่รู้สึกว่าตัวเองนั้นต้อยต่ำเพราะว่าเขารู้ว่าอัลลอฮ์ทดสอบฉันเพราะฉันไม่รู้หรอกว่าถ้าหากว่าอัลลอฮ์ให้ฉันร่ำรวย หากอัลลอฮ์ให้ฉันเป็นผู้ที่มีความร่ำรวยเนี่ยฉันจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นบ่าวที่เนรคุณต่อพระองค์หรือเปล่า ฉันก็เป็นคนจนแต่อัลฮัมดุลิลละห์บางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าหากว่าฉันร่ำรวยเนี่ยนะครับเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยฉันอาจจะกลายเป็นคนที่หลงลืมอัลลอฮ์ก็ได้ฉะนั้นอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้ฉันจนอัลฮัมดุลิลละห์ที่ท่านนบีบอกอย่างไรนะครับว่า กอลละวะกะฟากอลละกอลีลุนน้อยกอลละนี่น้อยน้อยน้อยมากๆกอลละนะครับมีชดาอยู่ด้วยกอลละวะกะฟา ถ้ามีน้อย แล้วพอเพียงเนี่ยมันดีมันดีกว่ามากแล้วเกิดความฟิตนะห์นะครับเกิดความวุ่นวายมีมากแล้วลูกหลานเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ยังไม่เจอหน้าลูกหลานเลยนะครับร่ำรวยแล้วครับปรากฏว่าลูกหลานไม่เข้าใจอิสลาม อันนี้น่ากลัว นะครับไม่ใช่ว่าสตังค์เลี้ยงลูกได้แล้วก็มีความสุขนะครับแต่อีหม่านศรัทธาเท่านั้นแหละที่จะทำให้ลูกหลานในครอบครัวเนี่ยนะครับเป็นคนดีนะครับแต่หากว่ามากแล้ววุ่นวาย ที่สำคัญคือลืมอัลลอฮ์เนี่ย มันเป็นการ มันเป็นบาละไปเลยนะครับเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆแต่ถ้าหากว่าจนอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ฉันได้ร้อยบาท ฉันได้เห็นความสุขฉันมีความสุขกับครอบครัวของฉัน ฉันซื้อกับข้าวกับของเข้ามาในบ้านให้ลูกให้ภรรยาให้ภรรยาให้ลูกให้คุณพ่อคุณแม่ นะครับให้แบบนี้อัลฮัมดุลิลละห์พอเพียง คนที่บ้านเขาเข้าใจอัลฮัมดุลิลละห์บางวันนี้เหนื่อยไหมเป็นอะไรไหม ฉันดูแลบางนะนะครับอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้กับเราวันนี้โอกาสหน้าเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะเมตตาเรานั้นดีแล้วแหละที่เราเป็นคนจนแต่เราก็พอเพียงนะครับเห็นรอยยิ้มของภรรยาเห็นลูกๆมีความสุขน้อยแต่พอเพียงเนี่ยมันดีมากๆแต่หากว่าอัลลอฮ์ให้มากๆแล้วไม่พอเพียงแล้วเกิดความสับสนวุ่นวายอันนั้นเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหลือเกินนะครับมีน้อยแต่พอเพียงนะครับโดยประมาณนั้นครับ คนที่โอ้อวดนะครับคนจนที่เขาไม่ได้โอ้อวด ไม่ได้ออกประกาศโฆษณาผลงานของตนเองเพราะพวกเขาพึงพอใจที่จะได้รับผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ ไม่ต้องมีชื่อของฉันไปติดที่ไหนก็ได้ นะครับไม่ต้องมีชื่อของฉันไปติดที่ไหนก็ได้แต่ฉันให้ด้วยกับมือขวาจะน้อยจะมากก็ตามแต่มือซ้ายไม่รู้หมายความว่าที่ท่านนบีเปรียบเทียบว่าให้แล้วไม่โอ้อวด ให้แล้วไม่โพธนาให้ด้วยกับหัวใจ ให้ด้วยกับขอความเมตตาจากอัลลอฮ์นะครับมือซ้ายไม่รู้นั่นคือเป็นนัยยะว่าให้แล้วเป็นคนที่ไม่โอ้อวดนะครับโดยประมาณนั้นให้มือขวานะจะห้าบาทสิบบาทหรือจะช่วยเหลือใครทางด้านหนึ่งด้านใดก็ตามแต่อัลฮัมดุลิลละห์ฉันไม่ปรารถนาสิ่งใดนอกจากความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ฉันได้ช่วยเหลือท่านดูแลท่านด้วยกับอัลลอฮ์ให้กับฉันพอที่จะมีอยู่บ้างก็ให้บางที อาจจะไม่ได้ให้เรื่องปัจจัยแต่ว่าให้กำลังใจกันก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับอดทนนะอดทนนะอัลลอฮ์จะทรงเมตตาโดยประมาณนั้นครับไม่ปรารถนาอะไรครับตำแหน่งฐานะจอมปลอมจากผู้ใดตำแหน่งไปแล้วครับเราเห็นใช่ไหม ใน พาดหัวข่าวนะครับหน้าไม้ตัวใหญ่ๆเห็นไหมครับว่าบางคน ฐานะจอมปลอมเนี่ย คนเราเนี่ยพี่น้องครับ ถ้าจะ ถ้าจะสูงเนี่ยพี่น้องครับ ถ้าจะสูงนะครับก็ไม่ต้องส่งนะครับสูงนะครับ ครับถ้าจะลงก็ไม่ต้องสอดไม่ต้องเสือกไปกว่าเสือกบันไดนะพี่น้องเห็นไหม ถ้าจะสูงนะครับไม่ต้องส่งนะครับไม่ต้องส่งหรอกไม่ต้องเอาบันไดไปพาดอ่ะถ้ามันจะสูงมันก็สูง นะครับถ้าจะลงก็ไม่ต้องเอาบันไดไปหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าคนเราถ้าจะอัลลอฮ์จะให้ต่อให้เขายากจนแต่นะอัลลอฮ์เขาเป็นคนที่ร่ำรวยนะครับ นะครับโดยประมาณนั้นถ้าจะลงก็คงไม่ต้องเอาบันไดไปพาดนะนี่คือคำเปรียบเทียบโดยประมาณนั้นมันเหมือนกับคนที่ยืนบนพื้นที่ที่มันไม่คน คนเหล่านี้นะครับเรื่องของ ฐานะเรื่องของอะไรเรื่องของยศถาตำแหน่งสักวันหนึ่งก็ล้มสักวันหนึ่งก็ไม่มีดูเสียเวลาเกษียณไปแล้วเนี่ย early ไปแล้วไปแล้วครับบางทีก็ลูกหลานถ้ามีดูแลก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็ไม่มีอะไรเหมือนกับคนยืนบนกล่องกระดาษน่ะนึกภาพเนี่ย มันไม่มั่นคง มันไม่แข็งแรงหรอกครับ นะครับแต่ถ้าหากว่าเท้าของผู้ศรัทธานั้นยืนมั่นคงด้วยนะครับอะไรครับยาอายุฮัลลซีนาอามุนุอินตันซุรุลลอฮะยันซุรกุมวายุซับบิตอักดามะกุมอัลลอฮ์บอกกับเราอย่างไรโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย หากมาดแม้นว่าสู่เจ้านั้นพวกเจ้านั้นช่วยเหลืองานศาสนาช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮ์วายุซับบิตอักดามะกุมอัลลอฮ์จะทรงทำให้เท้าของท่านของบ่าวของพระองค์ยืนหยัดและก็มั่นคงในศาสนาของอัลลอฮ์ สิ่งที่ได้รับจากหะดีษนี้เป็นนะครับวันนี้หะดีษเดียวนะครับจากหะดีษซอลิฮีนก็คือทุกคนควรทำงานในหน้าที่ของตนเองอย่างสมบูรณ์ที่สุดครับและหวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์นะครับและเกียรติยศในโลกนี้อยู่กับเราไม่นานครับเดี๋ยวก็หายไป ดังนั้นไม่ต้องคำนึงให้มากนักแต่วันอาคิเราะห์จะต้องคำนึงให้มากกว่าและก็คุณค่าของเรานั้นอยู่ที่จริยธรรมอันดีงามครับไม่ใช่อยู่ที่ฐานะหรือวงตระกูลครับวันนี้คงจากลาไปก่อนนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.